สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Kaiii 888 กันอีกแล้วนะคะ วิเคราะห์เลขเด่น เลขเด็ด แนะแนวทางในการเสี่ยงโชค คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อวิเคราะห์แนวทางตัวเลขในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ก็ใกล้จะถึงวันที่ 1 ธันวาคม 2564 กันแล้วนะคะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเรานะคะ ก็จะมานำเสนอนะคะ เลข 2 ตัวบนชุดตัดนะคะ ซึ่งทางช่องของเรานะคะ ได้นำเสนอ 2 ตัวบนนะคะ ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มจะมี 12 หางนะคะ และในคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเรานะคะ ได้ตัดเลขชุด 12 หางให้เหลือเพียงแค่ 4 หางนะคะ 2 ตัวบนชุดเต็มชุดนี้นะคะ 12 หางนะคะ ทางช่องของเราได้ลงไว้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปแล้วนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ทางช่องของเรานะคะ จะมาตัดตัวเลขให้เหลือน้อยหางนะคะ เรามาชมกันนะคะ ว่าจะมีตัวเลขอะไรกันบ้างนะคะ 2 ตัวบนชุดตัดนะคะ ประจำงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2564 มีดังนี้นะคะ 50 51 52 59 นะคะ จะมีทั้งหมดนะคะที่ตัดออกมาจะเหลือแค่ 4 หางนะคะ 50 51 52 และ 59 นะคะ เรามาคอยลุ้นไปด้วยกันนะคะ ในวันที่ 1 ธันวาคม 2564 นี้นะคะ ว่าเลข 2 ตัวบนนะคะ จะเข้าที่ 2 ตัวบนชุดเต็มนะคะ หรือว่าจะเข้าที่ 2 ตัวบนชุดตัดนะคะ หรือว่าจะไม่เข้าทั้ง 2 ชุดเลยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ทางช่องต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกๆท่านไว้ณที่นี้กันด้วยนะคะ ทางช่องก็จะมีข้อมูลแนวทางของตัวเลขมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Kaiii 888 กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับการแจ้งเตือนของคลิปใหม่นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีกับตัวเลขในการเสี่ยงโชคนะคะ ในวันที่ 1 ธันวาคม 2564 นี้ เฮงๆ รวยๆ ทุกๆท่านนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ